อ้ายไม่มีอะไรจะกินเลย โอ้โห อะไรนะ อะไรเหรอครับ ครับให้ผมมาซื้ออะไรเหรอครับ ท่านหัวหน้า เออหวัดดีหวัดดี พอดีว่าฉันให้มาซื้ออันนี้นั่นน่ะ ฮะ อะไรเหรอครับ โอ้ ให้ซื้อดิ ไหนขอดูหน่อยครับ โอ้โห ลุง มีของแพงๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้ ไม่แพงหรอก ไม่แพงบ้าอะไรอะครับท่านผู้ชม หมด ไม่เห็นจะทำอะไรผิดเลย โอ้ย ว้ายอุ้ย ไม่ตายด้วย โอ้ย ไม่มีอะไรจะทำ ไม่มีอะไรจะกิน ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย ที่ส่วนไหนเหมาะกับฉัน โอ้ยทำเบาเสียงหน่อย เอ้ยไม่มีอะไรจะกินเลย โอ้ย หิวหิวหิว เอ๊ะ หรือว่าจะไปหาไททันกินนะ หา โอเค ไปส่งไททันก่อนดีกว่าอะจืบอะจืบถ้าผู้ชมเห็นไททันไหมอ่ะ ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ อ้าย อ้าย เฮ้ยไททันไททันไททัน โอ้หิวหิวหิวโอ้กินกินกิน นั่นเนี่ยใช้เครื่องเครื่องใหญ่อย่างโอ้ยโอ้ยจบไปเลย โอ้ได้ลาบเนื้อมาโอ้ ไปทำกินดีกว่า อ่ะทำกินเลยชึบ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  อ่ะกินชึบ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  เอ้ยยังไม่อิ่มมารีบไปหาต่อดีกว่า โอ้ยหิว เอ้ยหิว นี่ไงอาหารเนื้อต่อไป โอ้ย ฟันไม่เข้าอ่ะ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้ย ฟัน เอ้ย ไปเลย รีบไปทำมันเผากินดีกว่า เฮ้ย ชึบ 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 อ่ะ เสร็จแล้ว ต้ม ทำเสร็จแล้ว กิน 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 อำ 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 อร่อยอิ่มแป้น แต่ว่าเรายังไม่ได้กินน้ำเลยอ่ะ โห คนอะไรมันจะโชคร้ายขนาดนี้ โอ้โห ไอ้น้ำก็ไม่น่ากินเลยนี่ เฮ้ย มี ตรงนี้เคยเป็นที่ฝนตกมาเนี่ย ไอ้กิน กิน จึ๊บ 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 เอ้ย น้ำยังไม่สดชื่น โอ้โห ตรงนี้น้ำฝนตกเต็มเลย กิน กิน อำ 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 คลิปนี้เป็นเพียงแค่การแสดงเท่านั้นนะครับ อย่าไปกินน้ำฝนตกอยู่บนหลังคาเด็ดขาดนะครับ อ่ะ งำ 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 เอ้ย ยังไม่อิ่ม โอ้โห ตรงนั้นน้ำยังเพียบ โอ้โห น้ำยังเพียบเลย อ่ะ งำ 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 อิ่มแล้ว โอ้ย น้ำก็พอเยอะอยู่นะ ชาวบ้านเมืองเนี่ย เอ้ย หรือว่ามันจะเป็นน้ำ หรือว่ามันจะเป็นขี้โคลนเนี่ย เขียวดูดิ อุ๊ย มันไม่ใช่น้ำ นั่นมันขี้ตม ถุย โอ้ ทันที โอ้โห ข้าว โอ้โห แน่ๆ นะมือ โอ้โห มีเพื่อนด้วย โอ้โห ว่าไงเพื่อน แฮะ ว่าไง เอ้า ทำไมเพื่อนต้องขู่ใส่ด้วยอะ ไม่เข้าใจอะ แฮะ ไอ้ อะไรวะ ไปกันเลย อุ๊ย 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 ผู้สู้อย่างเพียบ ไปเลย ไปดาบพร้อม ทุกคน ผมเตรียมพร้อมให้ดีแล้ว ไปเลย เฮ้ย นั่นมันเสาทหารหน่วยฝึกหัดนี่ อู้ อันนี้คือกล้องวงจรปิดนี่ อ่ะ กินต้มยำกิน สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็เตือนไว้ก่อนนะว่าห้ามคนที่เป็นฝึกเป็นทหารน่ะ อย่าเอาเนื้อไปต้มที่บนข้างบนกล้องวงจรปิดของเสาของหัวหน้าเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะผิดกฎหมายได้ แต่ในเกมไม่เป็นไรครับ